คำหมื่นหิวแล้วคนทิว คำหมื่นหิวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นครับเหมือน ให้น้องกินก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง พังคำหมื่นนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีของอร่อยนะครับมาฝาก พังคำหมื่นกับ น้องบัวตองนะครับผม เนื่องมี เอฟ ซี ใจดีนะครับผม เอฟ ซี จากช่องสีดอคุณเงินนะครับ ได้มอบกล้วยให้ น้องช้างนะครับทุกๆเชือกเลยนะครับในซุ้มท่าทรายนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ผมให้คอนทิวนะครับผม มาเป็นผู้ป้อนอาหารให้น้องช้างนะครับผมครับผมสวัสดีครับ ให้น้องบัวตองหนึ่งถุงให้คำหมื่นหนึ่งถุงนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเราเริ่มป้อน น้องบัวตองก่อนเลยนะครับ บัวตองสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว จ้าสวยๆ อ้าวเจ๊คำหมื่นร้องรอแล้วนั่นสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว
จ้าก่อนจ้าดิ
คำหมื่นหิวแล้วครับนี่ คำหมื่นหิว คำหมื่นหิว ให้คอนทิวป้อนให้น้องบัวตองก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา หาเจ๊คำหมื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ผู้ใจบุญแล้วก็ผู้ ใจดีมีที่มีเมตตากับน้องช้างนะครับผมขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ร่ำร่ำรวยยิ่งขึ้นไป ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม จ้าหน่อยเร็วเสียง คำหมื่นหิวแล้วคนทิว คำหมื่นหิวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นครับเหมือน ให้น้องกินก่อน
ให้น้องกินก่อนน้องกินก่อน น้องก็ เคี้ยวไม่ทันนะครับผม เอาวางให้น้องเลยไหมคนทิว เอาวางเลย เออ
เอาเนี่ย
เอาใส่งวงเลยห่อเลยห่อเลย น้องก็กินเก่งมากๆเลยนะครับ ใน ไปทางหวีเลยนะครับ เอาสั่งให้เจ๊สวัสดีหน่อยคนทิว
สวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้าดิ
หวานหวานเสียงหวานโอ้ไม่ทันแล้วนะ อร่อยมากเลย โอ้ เอาครั้งเดียวเลยครับผมหวีเดียวครับผม ดูน้องครับน้องยังไม่หมดเลยนะครับ
จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนจ้าก่อนเสียงด้วยเสียงเสียงไปไหน
เสียงคงไม่ได้แล้วเพราะว่าเคี้ยวกล้วยเต็มปากแล้ว วันนี้ได้กินของอร่อยอร่อยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม เราให้น้องอยู่ด้วยกันทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะครับ เพื่อสร้างมิตรภาพเพื่อสร้างความรักความผูกพันนะครับ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ต้องรักกันนะครับผม เราก็พยายามให้เขาอยู่ด้วยกัน ทุกๆวัน จะได้รักจะได้มีความผูกพันนะครับ เพราะช้างเชือกนี้ไม่ชอบช้างเด็กนะครับ เราก็ต้องหาวิธีแล้วครับ สร้างความผูกพันแล้วก็ จะให้เขาเลิก เลิกทำร้ายเด็กนะครับผม นี่หมดแล้วนะครับผมกล้วยก็หมดแล้วนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณแทนน้องช้างนะครับ น้องบะตองหิวอีกแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้ว เหลือแต่ถุงแล้วให้ให้ดูหน่อยคนทิว เหลือแต่ถุงอ่าหมดแล้วหมดแล้ว เล่นโคลนนะครับวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับน้ำขังเลยเล่นโคลนนะครับ ดูคำหมื่นก็เหมือนกันนะครับ คำหมื่นก็อาบโคลนนะครับ คำหมื่นให้น้องหน่อยเร็วหนึ่ง ให้น้องหน่อย เขียวช้ามากเลยครับผมดูได้ถ้าได้กินของอร่อยนี้ตาเขาจะหลับนะครับผม เคี้ยวแบบชิวๆเลยนะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดูหุ่นนะครับผม หุ่นเขาก็น่ารักนะครับ กินเก่งนะครับผมช้างซุ้มของเราช้างทาราชจะมีแต่เชือกอ้วนๆแบบนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทิวนะครับ ที่มาช่วยนะครับผมป้อนอาหารให้น้องๆช้างนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ ช่วยนะครับผมในการเอาเจ๊ขมื่นกินน้ำอาบน้ำครับก็มีควานทิวนะครับที่คอยช่วยนะครับผม หมดแล้ว ยิ่งไม่ได้ทำงานนะครับผมยิ่งไม่ได้เดินแทบจะเดินไม่ไหวเลยนะครับแต่ละวันนี้อ้วนมากๆเลยนะครับ ดูนะครับผมดู รอบๆนะครับ ผมจะให้ดูรอบๆ ดูหุ่นนะครับผม หุ่นที่ไม่เหมือนใครนะครับผม เนื้อหนังแน่นนะครับ ใหญ่จริงครับใหญ่จริงๆ หน้าตาก็ สวยครับผม นี่ก็เป็นสาวเหนือเหมือนกันนะครับ บัวตองหันท้ายให้แล้วครับผมกินหมดแล้ว ส่วนถัดไปนั้นก็เป็นแม็กกี้นะครับผม แม็กกี้คอนอ้วนก็ เอาให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับบูบัวตอง ทาแป้งหน้าขาวมาเลยครับนี่ ก็ธรรมดาของช้างเด็กนะครับ ช้างเด็กเจอโคลนก็ไม่ได้ครับเล่นโคลนเล่นน้ำอย่างเดียวนะครับ อยู่ใกล้กันมากนะครับกับคำหมื่นเพราะว่า เราให้เขาได้รู้จักทำความคุ้นเคยกันทุกวันทุกวันอีกไม่นานนะครับ ก็จะพากันวิ่งกระโดดโลดเต้นนะครับผมเดี๋ยวเจ๊ของเราจะชวนน้อง ร่าเริงเหมือนอยู่กับพี่ดาวนะครับเหมือนอยู่กับเพื่อนเขานะครับ คำหมื่นเป็นช้างที่ชอบ ที่สุดเลยก็คือเล่นน้ำแล้วก็ส่งเสียงร้องนะครับผมพาเพื่อนๆร่าเริงนะครับ เป็นช้างที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มี นิสัยที่ ชอบ คือเขาไม่เหงาครับเขาเป็นช้างที่ไม่ ไม่ค่อยเหงานะครับคำหมื่นนะครับนี่ น้องบัวตองเดินไปหาคนทิวแล้วครับสงสัยว่ารู้ว่าครับว่ามีคนทิวมีอะไรครับ สงสัยรู้แน่ๆเลยครับว่าคนทิวมีอะไรครับ ดมกลิ่นแล้วครับ
จ้าดิ
ดมกลิ่นแล้ว เอาบอยน้องเต้นหน่อยเร็ว
เต้นดีเต้น
อาโยกหน่อยสวยโยกสวย
ดีโยกเต้นดี
อาโยกสวยโยกเอาเต้นหน่อยเร็ว
เอาเต้นดีเต้นเร็ว
เอาเต้นเต้น
เต้นดี
เอาโยกหน่อย
เต้นเร็ว
โยกเต้นเต้นสวย
เต้นดี
โยกสวยโยก
เต้น
เออเต้นเต้นไป เอาโยกไปโยกเต้น ให้เต้นแล้วมีอะไรให้กินไหมเนาะ นี่คนทิวมีกล้วยหนึ่งลูกนะครับ จ้าก่อน
จ้าดิจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน จ้าเออ
นี่ให้รางวัลแล้วครับ มาอยู่ ยังไม่นานนะครับผม อ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับผม เราจะสังเกตได้ง่ายคือช้างถ้าช้างอุดมสมบูรณ์ ตรงนี้นะครับเขาจะมี เหงื่อออกนะครับตรงเท้าเขานะครับตรงเล็บนะครับ จะมีเหงื่อมีน้ำออกตรงเล็บนะครับ ก็คือหมายถึงว่าช้างสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เล็บเท้าเขาจะมีเหงื่อออกนะครับถ้าช้างที่สมบูรณ์นะครับคือ ถ้าได้กินหญ้ากินอาหารอุดมสมบูรณ์จะ มีลักษณะแบบนี้นะครับผม เราก็สังเกตง่ายๆนะครับ ช้างเล็กๆถ้าเขาสมบูรณ์เล็บเท้าเขาจะออกเหงื่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เราก็เอากล้วยนะครับผมจาก เอฟ ซี ช่องสีดอคุณเงินนะครับ มาให้น้องช้างได้กินกันแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดู ช้าง ซุ้มท่าทรายแล้วก็ช้างทุกๆเชือกนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ